เจริญพรพี่เจี๊ยบ เจริญพรคุณนัทนะครับ
ครับ
เห็นว่าคุณนัทเดินทางอยู่ใช่ไหมเอ่ย อาจจะไม่ได้เปิดกล้องเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไหว้พระกันก่อนเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพกรมะกรังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อไป จะได้อ่านพระสูตรนี้เนาะ ชื่อว่าปุตตะมังสสูตรนะครับ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่าง เพื่อความดำรงอยู่ของสัตว์โลกที่เกิดมาแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์แก่เหล่าสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด อาหารสี่อย่างคือ หนึ่ง กวลีการาหาร อาหารหยาบ อาหารละเอียด สอง ผัสสาหาร สาม มโนสัญเจตนาหาร สี่ วิญญาณหาร ภิกษุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้แล เพื่อดำรงอยู่ แห่งสัตว์โลกที่เกิดมาแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์แก่เหล่าสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็กวลีการาหาร จะพึงเห็นได้อย่างไร ภิกษุทั้งหลายเหมือนอย่างว่า ภรรยาสามีสองคน ถือเอาเสบียงเดินทางเล็กน้อย แล้วเดินไปสู่ทางกันดาร เขาทั้งสองมีบุตรน้อยที่น่ารักน่าพอใจอยู่คนหนึ่ง เมื่อขณะทั้งสองคนกำลังเดินทางในทางกันดารอยู่ เสบียงเดินทางที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยนั้นได้หมดสิ้นไป แต่ทางกันดารนั้นยังเหลืออยู่ เขาทั้งสอง ยังข้ามพ้นไปไม่ได้ ครั้งนั้นเขาทั้งสองจึงคิดตกลงกันว่ากันอย่างนี้ว่า เสบียงเดินทางของเราทั้งสอง อันใดแลมีอยู่เล็กน้อย เสบียงเดินทางอันนั้นก็ได้หมดสิ้นไปแล้วแต่ทางกันดารยังเหลืออยู่ เรายังข้ามพ้นไปไม่ได้ อย่ากระนั้นเลยเราทั้งสองเราสองคนจะมาช่วยกันฆ่าบุตรน้อยคน คนเดียว ผู้น่ารักน่าพอใจคนนี้เสีย ทำให้เป็นเนื้อเค็มและเนื้อย่าง เมื่อได้บริโภคเนื้อบุตรจะได้พากันเดินข้ามทาง พ้นทางกันดารที่ยังเหลืออยู่นั้น ถ้าไม่เช่นนั้นเราทั้งสามคน ต้องพากันพินาศหมดแน่ ครั้งนั้นภรรยาสามีทั้งสองคนนั้นก็ฆ่าบุตรน้อยๆคนเดียวผู้น่ารักน่าพอใจนั้นเสีย ทำให้เป็นเนื้อเค็มเนื้อย่าง เมื่อบริโภคเนื้อบุตรเสร็จก็พากันเดินข้ามทางกันดารที่ยังเหลืออยู่นั้น เขาทั้งสองคนรับประทานเนื้อบุตร พลางค่อนอก พลางรำพึงว่า ลูกน้อยเออลูกชายน้อยๆคนเดียวของฉันไปไหนเสีย ลูกชายน้อยๆคนเดียวของฉันไปไหนเสียดังนี้ เธอทั้งหลายจะเข้าใจข้อความนั้นเป็นอย่างไร คือเขาได้บริโภคเนื้อบุตร ที่เป็นอาหารเพื่อความคะนอง หรือหรือเพื่อความมัวเมาหรือเพื่อความตกแต่งหรือเพื่อความประดับประดาร่างกายใช่ไหม ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าหามิได้พระเจ้าข้า จึงตรัสต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นเขาพากันรับประทานเนื้อบุตรเป็นอาหารเพียงเพื่อข้ามพ้นทางกันดารใช่ไหม ใช่พระเจ้าข้าพระองค์จึงตรัสว่า ข้อนี้ฉันใด เรากล่าวว่าบุคคลควรเห็นกวลีกลาหาร วงว่า วงเล็บ เปิดเปรียบด้วยเนื้อบุตรวงเล็บปิดก็ฉันนั้น เหมือนกันแลเมื่ออริยบุคคลรู้ว่ากวลีกลาหารได้แล้วก็เป็นอันกำหนดรู้ความยินดีซึ่งเกิดจากเป็นเป็นจากกามคุณ เมื่ออริยบุคคลกำหนดรู้ความยินดีซึ่งเกิดจากเบญจกามคุณได้แล้ว สังโยชน์อันเป็นเครื่องชักนำอริยบุคคลให้มาสู่โลกนี้ อีกก็ไม่มี ดูกับมิตรทั้งหลายก็ภัตตาหารพึงเห็นได้อย่างไร เหมือนอย่างว่าแม่โคนมที่ไม่มีเนื้อหนังหุ้ม ถ้ายืนพิงฝาอยู่ก็จะถูกพวกตัวสัตว์อาศัย ฝาเจาะกิน จะยืนพิงต้นไม้อยู่ก็จะถูกพวกสัตว์ชนิดอาศัยต้นไม้ไชกิน หากลงไปยืนแช่น้ำอยู่ก็จะถูกพวกสัตว์ที่อาศัยน้ำตอดและกัดกิน ถ้ายืนอาศัยที่ว่างก็จะถูกพวกมวลสัตว์ที่อาศัยอากาศเกาะกินและจิกกิน เป็นอันว่าแม่โคนมตัวนั้น ที่ไร้เนื้อหนังหุ้ม จะได้อาศัยอยู่ในที่อาศัยใดๆ ก็ถูกจำพวกสัตว์ที่อาศัยอยู่ที่นั้นๆในสถานที่นั้นกัดกินอยู่ร่ำไปข้อนี้ฉันใด เรากล่าวว่า พึงเห็นผัสสาหาร ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่ออริยบุคคลกำหนดรู้ผัสสาหารได้แล้วก็เป็นอันกำหนดรู้เวทนาทั้งสามได้ เมื่ออริยบุคคลกำหนดรู้ เวทนาทั้งสามได้แล้วเรากล่าวว่าไม่มีสิ่งใดที่อริยสาวก พึงทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกแล้ว อาจจะยาวนิดหนึ่งนะพระสูตรนี้เนาะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็มโนสัญเจตนาหารจะพึงเห็นได้อย่างไร เหมือนอย่างว่ามีหลุมถ่านเพลิงอยู่แห่งหนึ่ง ลึกมากกว่าชั่วบุรุษเต็มไปด้วยถ่านไม่มีเปลวไม่มีควัน ครั้งนั้นมีบุรุษคนหนึ่งอยากมีชีวิตอยู่จึง ไม่อยากตาย รักสุขเกลียดทุกข์เดินมาบุรุษสองคนนี้กำลังจับเขา ที่แขนข้าข้างละคนข้าไปสู่หลุมถ่านเพลิง ทันใดนั้นเองเขามีเจตนาปรารถนาตั้งใจ อยากจะให้ไกลจากหลุมถ่านเพลิงข้อนั้น เพราะเหตุไรเพราะรู้ว่าถ้าเขาจักตกหลุมถ่านเพลิงนี้ก็จะต้องตายหรือถึงทุกข์แทบตายข้อนี้ฉันใด เรากล่าวว่า พึงเห็นมโนสัญเจตนาหารฉันนั้น เหมือนกัน เมื่ออริยสาวกกำหนดรู้มโนสัญเจตนาหารได้แล้วก็เป็นอันกำหนดรู้ตัณหาทั้งสามได้แล้ว เมื่ออริยบุคคลกำหนดรู้ตัณหาทั้งสามได้แล้วเรากล่าวว่าไม่มีสิ่งใดที่อริยบุคคลพึงทำให้ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายวิญญาหารจะพึงเห็นได้อย่างไรเหมือนอย่างว่าพวกเจ้าที่จับโจรผู้กระทำผิดได้แล้ว แสดงแก่พระราชาว่าขอเดชะ พวกโจรผู้นี้กระทำผิด ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ลงโทษโจรผู้นี้ตามที่เห็นสมควรเถิด จึงมีพระกระแสรับสั่ง อย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญไปเถอะพ่อ จงประหารมันเสียด้วยหอกร้อยเล่ม ในเวลาเช้านี้ เจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็ช่วยกันประหารนักโทษคนนั้นด้วยหอกร้อยเล่มในเวลาเช้า ต่อมาเป็นเวลาเที่ยงพระราชาทรงซักถามเจ้าหน้าที่เหล่านั้นอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญเจ้านักโทษคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเขาพากันกราบทูลว่า ขอเดชะเขายังมีชีวิตอยู่ตามเดิม จึงมีพระกระแสรับสั่งอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญไปเถอะพ่อจงช่วยกันประหารมันเสียด้วยหอกร้อยเล่มในเวลาเที่ยงวัน เจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็ประหารนักโทษคนนั้นเสียด้วยหอกร้อยเล่มในเวลาเที่ยงวัน ต่อมาในเวลาเย็นพระราชา ทรง ซักถามเจ้าหน้าที่เหล่านั้นอีกอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญเจ้านักโทษคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เขาพากันกราบทูลว่าขอเดชะเขายังมีชีวิตอยู่ตามเดิม จึงมีพระกระแสรับสั่งอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญไปเถอะพ่อจงประหารเสียด้วยหอกร้อยเล่มในเวลาเย็น เจ้าหน้าที่คนนั้นก็ประหารนักโทษคนนั้นด้วยหอก ร้อยเล่มในเวลาเย็น ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายยังเข้าใจข้อความนั้นเป็นไฉน คือว่าเมื่อเขากำลังถูกประประหารด้วยหอกร้อยเล่มตลอดวันอยู่นั้น จะพึงได้เสวยความเอ่อเสวยแต่ทุกขโทมนัส ซึ่งมีการประหารนั้นเป็นเหตุเท่านั้น มิใช่หรือ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขากำลังถูกประหารด้วยหอกแม้เล่มเดียว ก็พึงเสวยความทุกขโทมนัส ซึ่งมีการประหารนั้นเป็นเหตุ แต่แต่จะกล่าวไปใหญ่เมื่อเขา กำลังถูกประหารอยู่ด้วยหอกสามร้อยเล่มเล่า ข้อนี้ฉันใด เรากล่าวว่า จะพึงเห็นวิญญาหารฉันนั้นเหมือนกัน เมื่ออริยสาวกกำหนดรู้วิญญาณหาร วิญญาณอาหารนะได้แล้วก็เป็นอันกำหนดรู้นามรูปได้แล้วเมื่ออริยสาวกกำหนดรู้ นามรูป ได้แล้วเรากล่าวว่าไม่มีสิ่งใดที่อริยสาวกพึงทำให้ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้วจบสูตร นะครับพระสูตรนี้ค่อนข้างยาวเนื้อหาค่อนข้าง สำคัญเลยนะลองลองค่อยๆเรียนรู้เนาะ ก็คืออาหารเนี่ย ในคำสอนพระเจ้าพระพุทธเจ้าจำแนกเป็นสี่ประเภทเนาะอันอันแรกคืออาหารที่เป็นคำข้าวเป็นอาหารที่เป็น ข้าวปลาอาหารนี่แหละฮะทั่วๆไป เรียกว่าอาหารหยาบอาหารละเอียด อันที่สองคือการสัมผัส อ่า สัมผัส สัมผัสตา สัมผัส ตาสัมผัสกับรูปอะไรเงี้ย คือ หูสัมผัสกับเสียงต่างๆนะครับส่วนมโนสัญเจตนาคือเจตนาต่างๆวิญญาณคือการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรส นะครับ ทั้งสี่อย่างนี้จำแนกพุทธเจ้าก็ตรัสว่าสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยนะสัตว์โลกหมายถึงมนุษย์ เทวดาพรหมหรือ สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกหรือเปรตอสุรกายต่างๆด้วยนะครับ เหล่านั้นต้องอาศัยอาหารเหล่านี้นะฮะ ท่านก็ให้วางใจหรือทำใจในแบบในแบบที่ ถ้าเป็นอาหารธรรมดาเนี่ยมองว่าพ่อแม่ที่จำเป็นต้องฆ่าลูกแล้วก็กินเพื่อดำรงชีวิตอยู่อ่ะจะไม่ได้กินเพื่ออร่อยอร่อยนะมันจำเป็นต้องกินใช่ไหมก็คงไม่ได้แบบมีความสุขอะไร ก็ให้วางใจยังไงกับอาหารที่เรากินแต่ละมื้อแต่ละมื้อ กินเพื่อให้อยู่ได้เพื่ออยู่รอดท่านเอง อย่าติดในรสชาติอย่าไปเพลินกับมันอย่างเงี้ย กามคุณทั้งหลายที่เราเสพที่เราเสวยก็เหมือนกันให้มองแบบนั้นนะ เราจะได้ไม่ติดไม่หลงไม่ยึด ไม่เพลินไปกับมัน อันที่สอง นะ แม่โคที่ไม่มีเนื้อหนังหุ้มนะโคที่แบบ ไม่มีไม่มีเนื้อหนังหุ้มเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่สบายเนาะอยู่ที่ไหนก็โดนสัตว์กัดกินเจาะกิน ไม่ว่าจะ พิงฝาก็ไม่ได้ พิงต้นไม้ก็ไม่ได้ อยู่ในน้ำก็ไม่ไหว อยู่ที่โล่งๆก็โดนสัตว์มาเกาะกินเพราะนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ลำบากทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นให้ ให้รับรู้หรือให้วางใจ ภาษาอาหารนะว่ามันมันเป็นแบบนั้นมันเป็นไปเพื่อทุกข์แหละ หรือให้กำหนดรู้เวทนาสามอย่างคือ ความสบายความไม่สบายความรู้สึกเฉยๆเนี่ยทั้งสามอย่างมัน มันเต็มไปด้วยทุกข์ทั้งสิ้นนะมันที่สุดแล้วก็มันนำสู่ทุกข์นะเพราะฉะนั้นต้องวางใจให้เป็นต้องระมัดระวัง ใจตนเอง ไม่ว่าจะตอนนี้กำลังนั่งสบายตอนนี้กำลังนั่งแล้วไม่สบายหรือนั่งแล้วรู้สึกเฉยๆก็ต้องวางใจว่ามันคืออันตรายมันคือทุกข์ทั้งสิ้นนะครับมันเป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งสิ้น ต่อมานะครับเจตนาหารมโนสัญเจตนานะครับคือความตั้งใจทำนู่นทำนี่ต่างๆให้เปรียบเหมือนกับมีหลุมหลุมถังเพลิงใช่ไหมแล้วมีคนจับเราโยนลงไปเนี่ย โอ้โห ต้องดิ้นทุรนทุรายอ่ะไม่อยากจะลงไม่อยากจะไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย นะครับ ด้วยความกลัวตายใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็ควร กำหนดรู้นะรู้ถึงอะไรฮะตัณหาความทะยานอยากต่างๆไอ้ความทะยานอยากนะเป็นเหมือนถ่านเพลิงความอยากได้อยากมีอยากเป็นให้มองแบบนั้น ครับอันดับสุดท้ายก็คือ เหมือนกับคนโดนแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย ให้รู้ว่าการเห็นการได้การได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสเป็นต้นนั้นมันเหมือนกับหอกที่แทงเราตลอดเวลาอย่าดึงอย่ายินดีอย่าพอใจกับมันนะให้พร้อมสละพร้อมปล่อยวาง พร้อมจะแบบไม่เอามันนะนะถ้าเราวางใจแบบนั้นได้เราก็มีโอกาสพ้นจากทุกข์ได้นะ อ่าอันนี้คืออุบายทำในการฝึกปฏิบัติเนาะเดี๋ยวเราจะได้ นั่งสมาธิกันก่อนจะทำตรงนั้นมีอะไรจะถามมีอะไรจะแบบ อ่าพูดเพิ่มเติมไหมครับเชิญ เชิญครับ
มีความรู้สึกว่า พระสูตรเนี้ยก็คือ ก็คือสิ่งที่เราสัมผัสทุกอย่างอะค่ะ ให้เราอะนำไปปฏิบัติ
อืม
ในเรื่องทั้งกายแล้วก็เรื่องทั้งใจค่ะ แค่นี้ค่ะ
อืม ครับสาธุคุณนัทล่ะ คุณนัทอาจจะไม่ได้อยู่ในการสื่อสารนะเดี๋ยวเราจะได้แบบ นั่งสมาธิกันนะประมาณสัก สามสี่นาทีนะครับครับ ซึ่งกุศลนะครับ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ เจริญพร ขอมีความสุขครับ เจอกัน วันหลังเนาะ เจริญพรครับ